ณ อาณาจักรโบราณแห่งหนึ่ง ที่ปกครองโดยราชาที่มีความสามารถ มีราชินีที่เลอโฉมและจิตใจงาม ทำให้ปกครองอาณาจักรอย่างสงบสุขและร่มเย็นเรื่อยมา
ดอกไม้จ้ะน้องหญิงของพี่ ขอพระทัยเพคะ เป็นไงบ้างจ้าลูกดิ้นแรงหรือเปล่า ไม่ดิ้นหรอกเราจ้ะลูกของเราเป็นคนดี และก็สวยเหมือนแม่ด้วยใช่ไหมจ๊ะ แหมพี่ก็
องค์หญิงเพคะ อยู่ไหนเพคะ องค์หญิงเพคะ อยู่ไหนเพคะ
อยู่นี่จ้า หนึ่งสองสาม
อยู่ อยู่ตรงไหนเพคะ
อยู่นี่จ้าแม่นมไว้ตายแล้ว
องค์หญิงเฟื่องฟ้าได้ถูกเลี้ยงดูอย่างมีความสุข และเติบโตขึ้นเป็นองค์หญิงที่งดงามทั้งร่างกายและจิตใจ แต่ทว่าเมื่อองค์หญิงเฟื่องฟ้าโตขึ้นจนเข้าสู่วัยรุ่นนั้น พระราชาสิ้นพระชนม์อย่างกะทันหัน หลังจากนั้นพระราชินีก็สิ้นพระชนม์ตาม
ที่สุดบัลลังก์ก็เป็นของข้า
แล้วเราควรทำไงกับยายองค์หญิงนั่นล่ะ
คงปล่อยมันไว้ไปไม่ได้ เพราะเลือดมันดี ต้องขังมันไว้ก่อน
ลุงกับป้าของเจ้าหญิงเฟื่องฟ้าจึงได้ถือโอกาสยึดบัลลังก์ครอบครองอาณาจักรไป มิหนำซ้ำเธอยังมาได้ยินแผนร้ายของลุงกับป้าเธออีก
เก็บ ดอกไม้สวยไหม
อ่ะไปเร็วๆแม่สนมเราได้ยินข่าวร้ายมาว่า ลุงกับป้าเขาจะขังเรา
ไปไป
เราต้องรีบไปเพคะ
รีบไปเพคะ
อ้าวหลานรักจะไปไหนกันเหรอลูก
อุ้ย ไปเก็บดอกไม้ มาทำพวงมาลัยถวายท่านลุงเพคะ
งั้นท่านหรือ
ใช่ใช่เพคะ
แม่นม งั้นก็แล้วทำไมเหงื่อแตกขนาดนั้นล่ะ
อากาศมันร้อนเพคะ
มันร้อนไหมคะ งั้นก็ไปเถอะ
แต่ว่าไม่นานลุงกับป้าก็รู้ว่าองค์หญิงเฟื่องฟ้าและแม่นมกำลังหนีออกจากวัง ที่จริงลุงกับป้าต้องการจะจับเธอขังไว้เพราะต้องการเลือดกินรี เนื่องจากจริงแล้วองค์หญิงมีเชื้อของกินรีจากราชินีที่เป็นกินรีทำให้เลือดของเธอมีพลังวิเศษสามารถรักษาการบาดเจ็บได้ทุกอย่าง องค์หญิงเฟื่องฟ้าและแม่นมได้หนีเข้าไปในป่าต้องห้าม มีพวกทหารกำลังจะไล่ตามมา องค์หญิงเฟื่องฟ้ากับแม่นมเดินทางในป่าต้องห้ามได้ไม่นาน ก็รู้ว่าได้หลงทางซะแล้ว ทั้งคู่เดินวนกันในป่าสักพักก็ได้ยินเสียงร้องคำรามดังขึ้น ทำให้ทั้งสองกลัวจนตัวสั่น และสิ่งที่ทั้งสองคนเห็นก็คือหมีตัวใหญ่ที่น่ากลัวและดุร้าย ทั้งสองพยายามที่จะวิ่งหนีแต่ฝีเท้าของคน ไม่มีทางที่จะชนะฝีเท้าของสัตว์ป่าได้เลย พริบตาเดียวกรงเล็บของหมีก็ได้กางออกมาพร้อมที่จะตะปบเหยื่อที่อยู่ตรงหน้า ดูเหมือนว่าการหนีขององค์หญิงเฟื่องฟ้า
โอ้ยช่วยด้ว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 ย
กำลังจะจบลงด้วยความตาย
หมีตัวใหญ่มาก
ข้าขอขอบคุณเจ้านะที่ช่วยข้ากับนางสนมเอาไว้
ไม่เป็นไรหรอก พวกเจ้ากำลังจะไปสถานที่ใด
ข้ากับองค์หญิงกำลังจะไปที่ป่าแห่งหนึ่งที่อยู่ในป่าต้องห้าม เจ้าคือใครจึงมาอยู่ในป่านี้ได้
เราเป็นพราน เราเชี่ยวชาญในป่าแห่งนี้
จริงหรือ ท่านช่วยพาเรากับแม่สนมไปที่ถ้ำแห่งหนึ่งกลางป่าได้หรือไม่
ได้สิ
ถ้าข้าพาพวก ถ้าข้าพาฉันไปได้ ฉันจะให้สิ่งมีค่าแก่ท่าน
ได้สิ ข้าจะพาพวกเจ้าไป
ทั้งสามคนจึงเริ่มเดินทางไปด้วยกัน ความจริงแล้วถ้ำที่อยู่ในป่าต้องห้ามนี้เป็นทางที่จะนำไปสู่ป่าหิมพานต์ขององค์หญิงเฟื่องฟ้า ซึ่งแม่หรือพระราชินีได้บอกเอาไว้เผื่อจะเกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันขึ้นเหมือนที่เป็นอยู่ตอนนี้ ทั้งสามเดินทางไปเรื่อยๆ ทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่น ดูเหมือนว่าพรานเรืองจะเชี่ยวชาญในป่าต้องห้ามเหมือนอย่างที่คาดการเอาไว้ จริงๆ องค์หญิงเฟื่องฟ้าและแม่นมหารู้ไม่ว่าพรานเรืองนั้นเป็นหนึ่งในพรานที่ทหารจ้างมา ให้มาตามล่าองค์หญิงในป่าแห่งนี้นี่เอง โดยถ้าสามารถพาองค์หญิงเฟื่องฟ้าไปหาได้ จะได้ค่าตอบแทนมหาศาล พรานเรืองจึงได้นำทั้งคู่ไปยังถ้ำแห่งนั้น และได้ทิ้งร่องรอยให้พวกทหารตามไปจับด้วย แต่ในระหว่างที่เดินทางกันอยู่ก็มีเรื่องร้ายเกิดขึ้น
โอ๊ย
เป็นอะไรลึกแม่นม
เหมือนมีอะไรกัดที่ข้อเท้าเพคะ
ตายแล้วท่านโดนงูกัด ไม่เป็นไรเดี๋ยวหม่อมฉันช่วยเอง
ไม่
องค์หญิงเฟื่องฟ้าเสียใจมาก เพราะว่าแม่นมเลี้ยงดูเธอมาตั้งแต่ยังเล็ก ไม่ต่างกับแม่แท้ๆ ตอนแรกองค์หญิงเฟื่องฟ้าตั้งใจจะใช้เลือดของตัวเองรักษาแม่นม แต่แม่นมห้ามไว้เพราะเกรงว่าพรานเรืองจะรู้ว่าองค์หญิงเฟื่องฟ้าเป็นกินรี
ไรนะ เดี๋ยวข้าจะช่วยท่านเอง ไม่นะ เจ้าห้ามช่วยข้า เดี๋ยวพรานเรืองจะรู้ว่าข้าเป็นเอ้ยว่าเจ้าเป็นกินรี
ไม่เอา ไม่งั้นข้าก็ต้องดูเธอสิ้นใจสิ้นใจลงนะ
จงรับปากข้า ท่านจะพาองค์หญิงไปให้ถึงถ้ำแห่งนั้นให้ได้ ข้ารู้นะว่าเจ้ามีจุดประสงค์ที่เจ้าตามข้ากับองค์หญิงมาที่นี่
เออ คือข้าไม่
ข้าไม่ เจ้าไม่ต้องกลัวหรอก เจ้าเลิกโกหกข้าเถิด เจ้าเป็นพรานต้องมีความซื่อสัตย์ เจ้าไม่ต้องกลัวหรอก ข้าไม่โกรธเจ้า ข้าให้อภัยเจ้า ไม่รู้หรอกว่าองค์หญิงเป็นแค่เด็กกำพร้าคนหนึ่ง พ่อแม่ก็ตายไปแล้ว ยังต้องถูกญาติแย่งชิงบัลลังก์และตามไล่ล่า สงสารนางเถิด ข้าไม่รู้จะพึ่งใครที่ไหนอีกแล้ว ตาตอนนี้มีแต่เพียงเจ้าเท่านั้นที่จะช่วยนางได้
ช่วยเจ้า
งั้นข้าลาก่อน
พรานเรืองได้พาองค์หญิงไปที่ถ้ำกลางป่าแน่นอน แต่ว่าหลังจากเดินทางพวกทหาร ก็ได้ไล่ตามพวกเขาทั้งคู่มาจนทันจนได้ถึงแม้ว่าพรานเรืองจะไม่ทิ้งเบาะแส ไว้ให้ก็ตาม พวกทหารเห็นว่าพรานเรือง น่าจะทรยศจึงได้ยิงธนูใส่ทั้งคู่เพื่อไม่ให้หนีต่อและลูกธนูดอกนั้นก็วิ่งเข้าหาองค์หญิงเฟื่องฟ้า พรานเรืองได้เอาตัวเข้ารับลูกธนูดอกนั้นแทน และธนูดอกนั้นได้เข้าจุดสำคัญจนพรานเรืองบาดเจ็บสาหัส แต่พรานเรืองก็ยังฝืนสังขารพาองค์หญิงเฟื่องฟ้าวิ่งหลบหนีด้วยความเชี่ยวชาญในป่าต้องห้าม และสามารถพาองค์หญิงเฟื่องฟ้าหนีพ้นไปได้ หลังจากที่หนีพ้นพวกทหารได้สำเร็จองค์หญิงเฟื่องฟ้าจึงได้เห็นบาดแผลของพรานเรืองมีความฉกรรจ์มาก ดูท่าทางว่าเขาจะไม่รอดแล้วแน่ๆ
ไรหรอก เดี๋ยวข้าจะช่วยชีวิตเจ้าก็ได้
มีอะไรจะสารภาพกับท่าน ข้าได้รับจ้างจากพวกทหารเพื่อมาตามจับท่าน ข้ารู้ดีข้ากำลังจะตาย
เราก็มีเรื่องที่ปกปิดท่านเอาไว้ ที่เราจะพาเราจะไป ถ้ำปากถ้ำคือเราจะไปสู่ป่าหิมพานต์
เพราะเหตุใดเจ้าถึงไปที่นั่น
เพราะว่า แม่ของข้าเป็นพระราชินีทรงมีเชื้อสาย หิมพานต์และเป็นกินรี และข้า ได้รับเลือดกินรีมาและ รักษาท่านได้หาย เดี๋ยวเราจะรักษาท่านเอง
โอ้ มันเป็นไปได้ยังไงข้ารู้สึกเหมือนแข็งแรง
ในที่สุดทั้งสองคนก็เดินทางมาถึงปากถ้ำกลางป่า ถ้ำนี้คือปากทางเข้าสู่ป่าหิมพานต์และต้องเป็นคนที่มีสายเลือดของหิมพานต์เท่านั้นที่จะสามารถเปิดปากถ้ำนี้ได้
ข้าก็พาเจ้ามาถึงถ้ำแห่งนี้จนได้
เท่ากับสัญญาของเราสิ้นสุดลงแล้วสินะ
ใช่ สัญญาเราสิ้นสุดลงแล้ว
แล้วองค์หญิงเฟื่องฟ้าก็คืนร่างเป็นกินรีเพื่อกลับสู่ป่าหิมพานต์ ร่างขององค์หญิงเฟื่องฟ้าค่อยๆเปลี่ยนเป็นกินรีตามผิวกายขององค์หญิงเฟื่องฟ้า เปลี่ยนเป็นสีทองนวล ขนที่งอกยาวออกมานวลเนียนเหมือนผ้าไหม ขนปีกคล้ายปีกนก เรียงเป็นระเบียบ ร่างกินรีขององค์หญิงเฟื่องฟ้าค่อยๆเดินเข้าไปในถ้ำและหันมาหาพรานเรือง มองเขาแล้วบอกลาก่อนด้วยน้ำตา นองหน้า
ลาก่อนพรานของข้า